เออก่อนปิดคลิปคือผมบอกว่าจะสุ่มอันนี้ ซึ่งอันนี้ผมขอมาแทรกหน้าไว้หน่อยนะ อืม มันเป็นการสุ่มตำนานด้วย ผมคิดว่าเป็นแค่ระดับ เอส อะ ซึ่งผมเพิ่งสุ่มในตัวนี้ โห ตัวหนึ่งขอตัวเล็มแจบนะ มาแทรกหน้าซะอย่างดีอะ จิราชิ เฮ้ยเดียนซี่ มันไม่ใช่ ผมอยากได้ตัวสีขาวๆอ่ะ คือในคลิปตอนนี้ ตอนนั้นผมจะบ่นอยู่ว่าต้องการมันอ่ะ ถ้าผมได้นะ ผมไม่จำเป็นต้องสุ่มมันเลยอ่ะ ขอเถอะ ขอแค่ตัวสีขาวนั่นแหละ อุ้ย แล้วกูจะเลือกตัวไหนล่ะ คือผมต้องการตัวนี้อ่ะ โอ้ลืมชื่ออีกแล้ว นี่ผมต้องการตัวนี้ไม่ใช่ตัวนั้น หินแดง ตัวใหม่ มันน่าจะได้สามตัวนะ ถ้าผมถ้าสุ่มสิบครั้งอ่ะ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองดู ถ้าเดี๋ยวผมนั่งฟังเสียงจิ้งหรีดมา แล้วน่าจะมีโอกาสสุ่มตำนาน แค่สามช่วง ซึ่งตอนนี้น่าจะอยู่ช่วงที่สองแล้ว หรืออีกช่วงหนึ่งน่าน่าจะช่วงสามสี่แล้ว สุ่มสิบครั้ง ได้ได้สิบครั้ง แล้วจะได้สุ่มตำนานเพิ่มอ่ะ สายฟรีกูดีใจแย่ ถ้าเป็นช่วงต้นเริ่มต้นนู่นนะ ถ้ามันเป็นตัวสีขาวนั่นนะ ผมลบเกมจีนะ แล้วโหลดใหม่เลย เออดิ คุณลบแล้วก็โหลดใหม่เลย ถ้ามึงดวงดีขนาดโอ้เทโคซ่ามึงมาละแป้มึงไง โอ้ โอ้ความหวังกู อ๋อท่านผู้ชมครับผมรู้แล้วมันคิดจากอะไร คือ สุ่มตรงนี้คือมันอยู่ถาวรเว้ย มันเพิ่งอัปเดตระบบเข้ามาใหม่ คือมันไม่มีวันบอกว่าจะออกตรงไหนนะ คือผมต้องเวลร้อย สิบแปด ผมถึงจะสุ่มครบ ตอนนี้ผมเวลร้อยสิบหกก็ตรงสีนี่เลย เฮ้ย เวลหนึ่งร้อยแปด โอ้โห กูหนึ่งร้อยแปด สามการนี่ก็ต้องรอรู้อีกนานแค่ไหน กูถามจริงตำนานสามตัว
นี่ก็ถือว่านานแล้วนะที่ผมไม่ได้เข้ามาอัดคลิป ไอ ดี Serve G อันที่จริงที่ผมไม่ค่อยได้อัดคลิปก็มีหลายเหตุผลอยู่ แต่จริงก็อัดไปหลายครั้งนะแต่ คือเสียตรงที่ผม entertain คนดูไม่ค่อยได้อะดิ ผมเลยคิดว่าไม่เอาคลิปนั้นดีกว่า ผมเอาเสียงลงสุดนะ เพราะผมเอาเสียงอันนี้ปุ๊บ แล้วมันจะไปเข้าใหม่อะ ซึ่งเกมเกมผมไม่เปิดก็ได้เนาะ แต่เปิดไม่ไหนก็ดี มีเพลงแห่ไม่กูด้วย ขอโทษผมปิดปิดอัน โอเคเงียบนะ <laughs> ผมก็เลยจะมีการแบบคัดกรองคลิปหน่อยนิดนึง เพราะว่าผมอยากจะลองแบบ entertain คนดูมากมากกว่าจะทำคลิปแบบปกติ ถึงคลิปโปเกมอนผมทำลงลงไปจะมีคนดูเยอะแต่ สภาพผมยังไม่อยากดูคลิปตัวเองเลย คือ entertain คนดูไม่ค่อยได้จริงๆ ด้วยความด้วยสาเหตุหลายๆอย่างนะสำหรับเซิร์ฟจีนในตอนนี้จะมีตัวใหม่เข้า และจริงยังไม่เข้ามาเร็วๆนี้ แต่ผมคิดว่าผมอาจจะประมูลเอาก็ได้ โอ้แม่งเลื่อนไม่ได้ต้องเลื่อนอย่างเงี้ย คีย์บอร์ดนี่เอ๊ะเมาส์ เมาส์บลูทูธนี่ไม่ต่างกันเลย ซึ่งจะเป็นตัว ในโปเกมอนอยู่ที่ผมก็เล่นบ่อยนะครับทำไมกูลืมชื่อว่าเออตัวสายฟ้าอะไรไม่รู้เหมือนกัน จะเป็นธาตุมังกร ซึ่งสายที่ผมอยากจะได้ก็คือ มันเป็นธาตุมังกรนี่แหละ เพราะว่าผมจะเอาไปย่อยเป็น <laughs> เศษเศษเศษแดงของของของเมกาคิวเลมเนาะ คือมันมังกรเหมือนกันนะเอ้ยอันหนึ่งจะเป็นแมลงใช่ไหม เออไม่น่าใช่สายฟ้านะ น่าจะแมลง เอ้ยสายฟ้าเฉยว่ะ ซึ่งณปัจจุบันนะ ที่ผมไม่อัดนาน ตอนนี้ผมมีพลังรวมทีทั้งหมด สามล้านสามแสนห้าหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบห้า เลเวลหนึ่งร้อยหก ซึ่งอยู่ในอันดับ สาม ของเซิร์ฟเวอร์ สามพันสามร้อยสามสิบสามแม่ง เซิร์ฟเวอร์เยอะเลยมันพูด แล้วพูดยากชิบหายเลย ซึ่งถึงจะอยู่อันดับสามนะ แต่แต่แต่ถ้าคนด้านล่างผม ผมชนะไม่ได้สักคนนะ คือเน้นมีมีดีที่พลังจริงๆอะทีมผม แต่อันดับน่าน่าจะแซงยากแล้วด้านบนนะ เออขอดูทีมนี้หน่อยดีสองดาวม่วงอย่างตัวนี้เขา โอเค ตัวนี้ยังไม่สองดาวม่วง และแถมทีมอันดับสองน่าจะยากในการแซง ขึ้น เพราะว่าตอนนี้เขาจะทำเมกากาดอน ทีมก็ปนๆกันแต่ก็ไม่เป็นไร เพราะทีมเมกายังไงก็ <laughs> แม่งเน้นที่พลังมันก็เก่งแล้วถึงผมอยู่อยู่อันดับสามของเซิร์ฟแต่ผมอยู่อันดับห้าของ พี วี พี Arena เลยนะ ถ้าบอกตามตรงนะ ชนะพวกนี้ไม่ได้เลยอ่ะ อันนี้ก็ชนะไม่ได้อยู่แล้ว แถมไคโอก้าแม่งก็ได้ buff มาโหดชิบหายเลยอ่ะ damage แม่งไม่ต้องพูดถึง ซึ่ง หลังจากที่มีการอัปเดตเปลี่ยนแผนปรับตัวนู่นนี่เพิ่มอีกนิดหน่อย ก็ทำให้ผมรู้เลยว่าพลังตอนนี้ไม่ได้ช่วยแล้ว สำหรับคนอันดับหกนะ ผมตีทีมเขาไม่แตกจริง คือเขาไม่ตีทีมผม เพราะเขาเห็นพลังผมเยอะแล้วอยู่ในอันดับสามของเซิร์ฟเขาเลยจะเก็บไม้ไว้ เพื่อจะตีอันดับเจ็ด แปด เก้าที่ช่องจะเล่นอันดับหกเนาะเพราะว่าไอ้คนนี้ยังยังออนไลน์และเล่นอยู่ ซึ่งแต่ละคนก็ จะมีที่เซอร์ไนท์ที่เป็นตัว damage หลักเลย ใช่คนไม่เขาเรียกเซอร์ไนท์จริงแต่คนนี้จะแตกต่างจากพวกที่สุดพลังน้อย แต่ทีมเขา เป็นทีมตายยากโคตรๆน่ะก็เลยมาอยู่ที่อันดับ เก้าได้จริงๆก็อยู่อันดับหกนี่แหละแต่ช่วงนี้โดนโดนตบลงมาแต่ตอนนี้มันก็ผ่านมาเป็นอาทิตย์แล้วนะผมยังไม่เห็นทีมอันดับหก เออตกอันดับเลยอะ แถมเขาไม่มาตีผมด้วยอะ เออส่วนใหญ่คนนี้คนอื่นจะมาตีผมมากกว่านะ แล้วจริงๆทีมผมก็มีเดียนซี่กับอันนี้นะเออเดไม่ใช่เจเนแซกดิ นิคอนมาร์ใช่ใช่นิคอนมาร์เกือบลืมชื่อ อืมผมแพ้ที่เรื่องเลือดนะผมจะลองเอาตัวนี้ไป อ่ะมาดูกัน ถ้าเขาเผลอเปิดมาเจอแล้วเห็นผมแพ้นะผมโดนส่วนตบอันดับหกไปอยู่อันดับหกแน่ มาดูดีกว่าที่เขาชนะได้ไงทั้งที่ทีมผมนั้นกรอบดาวม่วงทั้งทีมไม่ได้จริงนะเอามาประดับเฉยๆเพราะว่าผมสู้ตอนนั้นดูท่าทางผมจะเสียเปรียบเรื่องเซิร์นไนท์ที่มัน ตีทำให้เลือดทีมผมนั้นลดลงมาและตีกันเองเปิดมาแช่แข็งทั้งสองฝ่ายเดี๋ยวตัวนี้ผมไม่ลืมชื่อ <laughs> มันจำไม่เคยจำเลย จะมีมาน้ำแข็งผมเปิดไปล็อกมิว ออริจินอลเขาอีกทีนึงจังหวะนี้เซอร์ไนท์ตีมาติดตุ่มแล้วเป็นที่เรียบร้อย เอ่อตัวนี้เติมอีกเซอร์ไนท์ผู้ชายจังหวะนี้ไม้แช่แข็งแช่แข็งทีผมมา เมื่อกี้น่ายิงไปหนึ่งที ปึ๊บอันนี้ฮิว ช่วยได้เปล่าไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้ทีมผมโดนแช่แข็งไป เกือบหมดเลย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อจังหวะนี้เนี่ยเขามาแช่แข็งแล้วเปิดไปก่อนนะครับทีมผมไม่แอปเปิลเกือบทั้งทีมยกเว้นไอ้ตัวฮิวนั่นผมไม่ได้ใส่อะไรให้มันเอามาฮิวเฉยๆมาน้ำแข็งไม่ถึง turn เท่าไหร่ก็โดนตีดูท่าทางน่าจะเสียเปรียบเรื่องเลือดละ ตอนนี้มันก็น่าก็ตีมาตอนนี้สร้างกับดักไว้ที่เรียบร้อยจากนี้ปุ๊บฮิวให้ทีม จากวันนี้ ฝนดับแทงมาหนึ่งตึ๊บแล้วก็ ไม่ไม่พอไม่มีผมประจำชื่อไม่ได้มันพากยากผมจะเรียกว่าไอตัวหนามเนาะ จนนี้เขามาเปิดไปทีมเขาก็ออริจินอลเปิดมากับร่างและฮิวจากวันนี้ตีหนึ่งทีปุ๊บเปลี่ยนร่างเป็นเซอร์ไนท์ผู้ชายอย่างวันนี้มาน้ำแข็งผมเปิดไปสามแสนเก้าโดนเดียซี่เปิดกลับขึ้นมาสร้างโลกสามสองแสนสอง เซอร์ไนท์เปิดมาอีกห้าแสน ถึงห้าหมื่นไม่รู้ดูไม่ทัน จังหวะนี้ทีมผมก็ตีกันเองแต่ไม่ใช่ตัว damage หลักเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรจังหวะนี้น้ำแข็งยิงส่วนมาสามหมื่นเจ็ดมาเกน่าตีมาห้าแสนหก จังหวะนี้ดูดดูดเกตอันตีหรือเปล่าน่าจะดูดเกตอันตีไม่ใช่หรอกมั้ง จังหวะนี้ซายเซนก็เปิดมาสี่แสนสายเซนหมดไปสี่แสนห้า เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำผมเปิดจิ้มไปหนึ่งหนึ่งแสนหรือหนึ่งล้านไม่รู้ถึงว่าเปิดไปหกล้านสองแสนไม่ตายจังหวะนี้ซายเซนก็เปิดมาสี่แสนน้ำแข็งตีทีมตัวเองปุ๊บหนึ่งแสนเดนซี่โดนลดเลือดถึงเกณฑ์เลยต้องสร้างโล่เพื่อกัน ตามภาษีมัน จากวันนี้ทีมผมตัวฮิวได้ตายไปได้ตายได้ไงก็ไม่รู้เมื่อกี้ยังเห็นเลือดเต็มเลยเดี๋ยววันนี้เดนซี่ก็ ฮิวให้ตัวเองปึ๊บนะแข็งแช่แข็งมาไม่ติดครับ จังหวะนี้เดี๋ยวเขาเปิดไปปุ๊บสองล้านห้าตายหนึ่งตัวนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นทีมเขาตายก่อนเฮ้ยเห็นทีมเขาตายก่อนทีมผมจะตายไปสามตัว จังหวะนี้แต่ทีมเขาก็ยังเหลือเลือดพอประมาณ จังหวะนี้เอาไง ทีมเขายังติดแช่ติดแช่แข็งอยู่มิวออริจินอลเปิดไม่ได้เฮ้ยดูท่าทางเชิงนี้ น่าน่าจะโอเค เพราะตอนนี้มิวออริจินอลก็เลือดจะเริ่มน้อยและแถมเฮ้ยถ้าเดี๋ยวทำไมมาน้ำแข็งทางเขาอ่ะ มันมีเอฟเฟกต์ฟุ้งฟิงด้วยอ่ะ เอ๊ะ ที่ทีมผมแม่ง หรือต้องเอามาวางมันผมก็วางซับซ้อนเหมือนกันนะ เฮ้ยแปลกว่ะอันนี้ผมไม่รู้ combo ทีมจากนี้ซาเซียนเปิดมา ปุ๊บไม่ตายไม่เป็นไรตอนนี้ซ้ำหนึ่งทีหนึ่งแสนหกนี่คอนมันยิงไปสองแสนหรือสองล้านไม่รู้มาแข่งผมเปิดคืนไปสามแสนสี่ไม่มีเอฟเฟกต์แต่ไม่น้อยหน้าเธอก็โดนเดียนซี่ล็อกมาเซอร์ไนท์เปิดตอกเก้าแสนด้านแข่งยิงสวนมาปุ๊บสามหมื่น จังหวะนี้เอาไงล่ะครับเฮ้ยเป็นเอฟเฟกต์ที่ผมไม่เคยเห็นนะตรงส่วนนี้ จังหวะนี้ทีมเขามีเอฟเฟกต์แปลกประหลาดที่ผมนั้นลืม เพราะว่าไม่ได้แปลทุก patch ที่มันเปลี่ยน skill จังหวะนี้เขายิงไม่ตาย ไม่ตายเหรอวะ หุ่นโคตรมาผมแม่งยิงหวังผลไม่ได้อะ จังหวะนี้เอาไงครับปุ๊บโอเคตายแล้วทีครับหนึ่งล้านหกแสนเออจังหวะนี้ทีมผมในสุดก็ชนะโอ้ โอ้ คือตอนนั้นผมลองสู้กับเขาสามครั้งนะแพ้ทั้งสามรอบอ่ะ คือผมเอาทีมหลักไปสู้อ่ะ สงสัยผมต้องเอาตัวนี้มาแล้วอ่ะเพราะมันเป็นตัวฮิวนะ ซึ่งมันมีกิจกรรมไพ่นี่มาซึ่งอันนี้ผมงงว่ามันทำงานยังไงซึ่งผมขี้เกียจแปลผมจะเลือกว่าผมคิดว่าเป็นเขาแจกฟรีแล้วกันนะเพราะผมสุ่มไปแล้วสี่ครั้ง ซึ่งสูงสุดอยู่ที่สามสิบสี่เดี๋ยวให้ดูของก่อนนะคือด้านล่างมันน่าจะจำกัดสุ่มด้วย สามสิบครั้งผมสุ่มไปแล้ว หรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าทุกครั้งที่ผมสุ่มแล้วเลือกตัวมันจะนับเป็นสิบ ซึ่งตอนนี้ผมมีตัวอยู่เก้าสิบสามใบเนาะมาดูว่าตัวผมนั้นจะลดหรือเปล่าอันจริงผมทดสอบดูแล้วมันไม่ลดนะ แล้วผมก็เขียนไปแปลด้วยมันก็มีข้อมูลบอกอยู่ว่ามันเล่นยังไงอะ เออถ้าใครอยากอยากรู้ข้อมูลก็ลองไปแปลดูนะ ซึ่งแน่นอนว่าผมไม่แปล ผมก็ได้โปเกมอนมาหลายตัวแล้วนะคือพวกโปเกมอนนี่มันเอามาจากตู้สุ่มเนาะเพราะฉะนั้น ผมมีครบทุกตัวแล้วนะในตู้สุ่มที่เหลือก็แค่เอามาอัพดาวเฉยๆบอกบอกตามตรง มาเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มเลย <sighs> คือผมเพิ่งไปกินข้าวมา เฮ้ยเผ็ดจริงๆเดี๋ยวก็ยักพลังงานก่อนมันจะหมดเวลา คือด้วยความที่เศษนี้โปเกมอนอัปเดตมาใหม่สามารถแลกเป็นเศษตำนานนะตรงส่วนนี้ได้อะ <laughs> แต่ก็ใช้เยอะนะเป็นไงวนให้ตัวเองไปก่อนเลย เอ่อ เดิมพาไปที่สองร้อยกัน แล้วต้องเอาคนที่พลังเยอะก่อนเพราะผมขี้เกียจดู มันเริ่มสุ่มเลยสิบใบแรก ตึ๊ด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 ไม่ได้ตัวอะไรที่ผมต้องการเลย ขอที่สอง อันที่สองขอซื้อจะ เอ้ยโอเคนี่พอได้ ตึ๊ดโอเคนี่ไม่ได้เลยผมจะขอไปที่ตัวนี้ แปะ โปเกมอนเรา เต็ม คือผมไม่อยากใช้เพชรเพิ่มเพิ่มสต็อกจริงๆอ่ะเพราะว่ามันจะถึงเวลาละ ถึงเวลาตัวประมูลจะมาต้องเตรียมแผนไว้ก่อนอ่ะ เผื่อจำเป็น เลือกมา ถึงจะไม่ใช่ตัวที่ต้องการก็เถอะอ่ามันเป็นสามสิบสามละอันนี้เพิ่มมาเป็นห้าทับสามสี่ น่าจะโปเกมอนสามสิบสี่ตัวเลยนะ แล้วแถมตรงกลางนี้ เก้าสิบสาม เหมือนเดิมครับ อืม ไม่ได้ ไม่ใช่ ไม่เสียอะไรเลย แบบนี้ผมว่าสบาย มาฟาร์มตัวแป๊บหนึ่งนะครับผม เพิ่มมาทีละสามแฮะ โห แบบนี้ก็สบายดิ เหมือนโปเกมอนแจกฟรีสามสิบสี่ตัว ถ้าให้ข้อมูลผิดขออภัยนะครับ เฮ้ย ต้นแข็งพอดีเลย เอามาใช้กับทีมคิวเลม ถ้าผมให้ข้อมูลผิดขออภัย แต่ผมจะถือว่าผมได้โปเกมอนฟรีนะ สามสิบสี่ ตัว สามสิบสี่ ตัวที่ไม่รวม rank A เพราะมันล็อกให้ให้ได้ระดับ S แค่ตัวเดียว ก็ยัง มันก็ยังเออ เอาเปรียบผู้บริโภคเหมือนเดิม เออ ผมว่าผมไปทำหลังใหม่นะ คือผมต้องเข้าเข้าออกอัพดาวโปเกมอนนู่นนี่คือคลิปมันจะเป็นหน้าหน้าเบื่อแทน ก็อันนี้ก็ได้เรื่อยๆสูงสุดจะตันที่หนึ่งร้อยหกเนาะ ซึ่งผมไม่รู้ว่าสำหรับอีเวนต์นี้ เออคนที่เวลน้อยๆจะมีหรือเปล่า แต่ถ้าสำหรับคนเวลเยอะอย่างผมนะ ที่มันมี <laughs> ที่เวลไม่ร้อยหกแล้วนะ คืออันนี้กิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างจะ จะพูดว่าไร้ค่าก็ไม่ได้อะมันอยู่ในระดับกลางๆอะเอาอัพดาวทีมระดับ S เนาะสำหรับใครเล่น แต่สำหรับผมอะไม่ได้เล่นทีมระดับ S แล้วก็ระดับ S ที่ ที่จำเป็นนะมันดาวตันหมดแล้วอย่างเช่นพอสซัมตัวฮิลนู่นนี่คือมันตันพอสมควรแล้วคือมันไม่มีตัวอื่นที่มันเล่นละ อันนี้ก็แค่เอามาอัพอัพดาว เผื่อใครอยากมีเผื่อใครมีตัวลูกรักอะนะแล้วอยากให้ดาวมันเต็มจริงมันก็ใช้ดวงสุ่มอยู่ดีแล้วแหละมีกี่ตัวก็ไม่รู้ ก็เหมาะนะสำหรับสายฟรีที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่อะ ถ้าแม่งเริ่มเริ่มต้นใหม่แล้วแม่งมีวัน เออเลือก ให้แบบเล่นสามสิบสี่ตัวฟรีอะแบบเลือกได้เลยอะจะอยากเอาตัวไหนไปใส่ทีมอะคือ คือโคตรดีนะผมเริ่มต้นแรกๆเนี่ยคือแม่งดองดองดองตั๋วไม่รอสุ่มอะเออถือว่ากิจกรรมที่เอาเอาใจสายฟรี แต่ไม่ใช่สายฟรีที่เล่นมานาน สำหรับคิวเรเมกาตอนนี้ขาดตรงอันนี้สามสิบ ซึ่ง ไม่มีปัญหาเรื่องนั้นเพราะผมจะสุ่มเอาตัวนั้นมาสองตัวเอ้ยผมจะเอา ห้าพัน แต้มก็จะได้ประมาณสามตัวเอามาย่อยเป็นเศษสองแล้วก็เอาไปใช้เล่นหนึ่งตัว แล้วก็มีอันนี้เหลือไปอีกเก้าสิบ ทำให้พื้นหลังไม่รู้สึกแหลกๆผมว่าดีด โอเคยังไม่ดีด แล้วก็ตอนนี้เศษแดงขาดอีกหนึ่งร้อยยี่สิบสองคิวเลมพร้อมอัพอยู่แต่ชิเล เออแต่อะไรนะชิเลไม่ใช่ชิเลเชียเออ ลืมชื่อช่างแม่งแล้วกันซึ่งทีมผมจะมีเดนซี่พลัง เจ็ดแสนแปดหมื่น เนคอนมาห้าแสนตัวอะไรก็ไม่รู้อะลืมชื่อ ห้าแสนสามหมื่น ซาเซียนห้าแสนมาน้ำแข็งสี่แสนแปดหมื่น คิวเลมสี่แสนหกหมื่นซึ่งผมจะเน้นพลังทีมขั้นต่ำคือห้าแสนแต่ตอนนี้ยังสองตัวนี้ยังไม่มีของอัพเนาะ เพราะว่าตอนนี้ยังต้องดองของไว้เพื่อเพื่อจะเตรียมไปทำอย่างอื่นอีกไงก็เลยอย่ายัดให้มันเพิ่มไม่ได้ โอเคสำหรับที่นี้ขอตัวไปก่อนนี่ก็แค่มารีวิวรหัสเซิร์ฟจีนเพิ่มเติมนะครับผม ก็ของทุกอย่างก็มีมาพาดูอะไรว่าก็ทุกอย่างก็ยังแทบจะเหมือนเดิม เพิ่มเติมแค่พลังผมนั้นอยู่อันดับสามของเซิร์ฟ <laughs>